อีกแล้วกัน
ขอโทษอย่างเดียวไม่พอแม่กอง ไอ้ขวัญจะต้องมาขอเข้ามาข้าพเจ้าหัวหมูแสนลาวี
ขอเข้ามา
ฮะ
ใช่แล้ว
โอ้ขวัญ
ครับพ่อไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมจะทำแทนพ่อพ่อไม่ต้องห่วงแล้วครับ ผมทำให้พ่อเดือดร้อนผมจะไปขอเข้ามา
ถือว่าเห็นแก่พ่อนะ
ครับพ่อ
เรื่องมันจะได้ไม่บานปลาย
ครับพี่
เรื่องจะได้สงบ
ยังไงกัน
ขอบคุณมากที่เตรียมมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนหัวหมู บอกเจ้าขวัญมาแล้ว
ไม่งั้นเรื่องนี้ถึงหูชัยการเดือดร้อนแล้ว
โอ้โหขวัญ
ยังไงยังไง
เร็วๆเลยลูกเร็วๆเลยลูก
เฮ้ยเฮ้ยไวๆก็เดี๋ยวคลานลงน้ำ
เร็วเลยเร็วเลย
เร็ว
เฮ้ย
ไปเรื่องจะได้ไม่ปลายบาน
บานปลาย
พี่หมูครับ
รู้ซะมั่งว่าใครเป็นใคร
ผม ยังไม่รู้นิติภาวะ
เฮ้ย
ผมทำทำอะไรไปไม่ถูกไม่ควรนี่ผ่านดอกไม้มาขอเข้ามาครับยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
มึงละมนละพิษแล้วไอ้ชิด
มึงขอเข้ามากูเหรอ
ครับ
มึงนี่มันบ้านนอกคอกนาจริงๆนะฮะ
ก็คือ
การขอเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไม่มีใครเขาสั่งเขาสอนมึงเหรอว่าให้เข้าข้างหน้าฮะ หน้ากูอยู่ไหนขอเข้ามาต้องขอข้างหน้ามึงเข้าข้างหลังเนี่ยกูจะเห็นไหม สติไหม
อุ้ย
ฮะ
เหมือนมันอัดอั้นนะ
นั่น
ไอ้ไอ้โง่ไอ้ไอ้ควาย
โอ้โห
มึงฟังกูบ้างไหมเนี่ย
โอ้
แล้วมึงก็ใหญ่จริงๆซะด้วย
เดี๋ยวมัน
มันไม่นึกถึงเลยเฮียเออกูเป็นอาด่ากูไอ้ควาย
มันเก็บกดกันสิเวลามึงด่ามันหลังเวทีอ่ะ
ได้ทีกูมั่งเอาวันเนี้ย
เออเห็นไหมเล่า มันแค้นมึง
พี่หัวหมูครับ
รู้เรื่องรู้ราว
พี่อย่าถือสาผมเลยนะครับ ที่ผมด่าพวกพี่เนี่ยผมก็อยากให้พี่ได้ดี พี่ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
กูจะไปไม่เป็น มึง กูพูดเนี่ยมึงเข้าใจไหมเนี่ยไอ้ขวัญ
ครับ
กูบอกว่าอะไร ขอเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่มันต้องเข้าข้างหน้า
อ๋ออ๋อครับ
แล้วมึงเข้าข้างหลังเนี่ยกูจะเห็นไหม
อ๋อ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 
พูดปากจะฉีกถึงรูหูเนี่ยฮะกูสั่งสอนมึงฟังบ้างไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
อ๋อครับ
มึงเดี๋ยวให้กกหูร้อนฉี่ว่ะมึงนี่
เอาเลย
มายุ่งสิ
เออข้างในมึงตีไม่เตะไม่ได้ข้างนอกไปเตะเลย
ยังไง
พี่ครับนี่คือพานดอกไม้ อย่าถือสาความเลยนะครับ คือผมคนบ้านนอกยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
ก็ได้ เรื่องนี้ถืออะไรไม่ได้หรอกเพราะมึงมันมันนอกคอกนาไงถือไม่ได้ ถ้าคนในเมืองก็ว่าไปอย่าง แต่ขอเตือนไว้นะอย่าขี้บ่นให้มากนะมึงอะ
ทำไม
เดี๋ยวมึงอาจจะหนักกว่านี้ได้นะ
ผมขอโทษ
ลูกผู้ชายกล้าทำมึงกล้ารับมีเหรอวะคนอย่างหัวหมูแสนลาวีจะไม่ยกโทษให้กูยกโทษให้มึงก็แล้วกันนะไอ้ขวัญไอ้
ขอบพระคุณครับ
ขวัญขวัญอย่าอย่า
โอ้
ผ่านจริงๆเลยหัวหมู
แอคอาร์ตน่าดูเลย
ดูสิ
อาบ้าเฮ้ย สักหมัดป่ะเฮ้ย
กูบอกแล้ว แค้นมันแค้นฝังหุ่นมึง
พ่อ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรลูกทำดีที่สุดแล้ว
นึกว่าจะแน่
อ้าว
อ่ะขอเข้ามากันแล้วให้มันจบสิ้นกันตรงนี้อย่าถือสาหาความเรื่องราวที่มันเกิดก็ให้มันโมฆะกันไป